มาถึงคุณบุญส่งบ้างคุณบุญส่งเนี่ยครับเคยมาคุยกันบอกว่ามีปัญหาเรื่องของตอนนั้นถ่ายเป็นเลือดเป็นเลือดเลยเนื่องจากเป็นลิสีดวงเป็นเลือสีดวงถวาวรนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของดีซ่านมีไขมันอุดตนันเส้นเลือดด้วยลาล่าล่า,ล,า,ล,าล่าสุดนี้ครับเป็นโรคหัวใจคุณหมอผมเป็นโรคหัวใจแบอกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบทันนั่นคือเมื่อไหร่ฮะเร็วๆนี้ครับวันที่ ยี่บสี่เดือนกุมภาเนี่ยครับยี่สิบสี่กุมภานี่ล่าสุดคุณหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพันหัวใจตายกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพันครับตายแบบเฉียบพลันครับมันมีอาการยังไงฮะไอตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมเล่าเรื่องลิสะดวงก่อนนะที่ตัวที่มีปัญหาที่ลิะดวงเนี่ยผมก็เป็นมาแต่ตัวเล็กๆแล้วนะครับเป็นถ่ายเป็นเลือดจําได้ถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายออกมา ที่แปอกสองปอกมีเลือดติดออกมาด้วยบางครั้งก็มีเลือดพุ่งออกมาก่อนแล้วก็มีอุจจาระตามออกมาก็มีเลือดออกมาด้วยนะครับ,รบก็ต้องท้องอืดท้องแน่นนะครับแบบไม่ได้กินอะไรมันก็แน่นนะท้องก็มาเป็นโรคตับดีซ่านโรคตับดีซ่านตาเหลืยงเนี่ยผมก็เป็นมาอายุป,ประมาณยี่สิบกว่าก็รักษามาเ,เรื่อยๆก็เป็นให้หายนะเป็นเหมือนกันแหละกับลิษดดงบางทีก็ไปซื้อยา ตามร้านขายยามากินอืก็ไม่ดีขึ้นอ่ะเป็นเน็บด้วยเป็นมันจะออกมาเป็นหนอด้วยนะครับเป็นหนอแล้วเขาเขา,เขาก็ใช้มียามันเป็นตัวเสียบเข้าไปยาสอดยาสอดอบางทีผมก็เดินไปอีกมันถ่ายไม่ออกคุณหมอเขาก็เอาไอ้แบบสวนนะ่ะยาสวนอบีบบีบเข้าไปก็ถ่าย,ายวันลุกขึ้นมากก็ถ่ายไม่ออกอีกถ่ายยากนะครับ ลิดวงเนี่ยจนมาเจอบิมเจอมาเจอบิมนะครับได้มาทานบิมเด้วก็มาฟังอาจารย์นั่งครับอาจารย์บรรยายพอดีผมก็เลยซื้อวันนั้นซื้อไปสี่กระปุกแล้วก็น้ําครับบิมเนี่ยอืโลหนึ่งนะครับก็ไปทานครับผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นผมไปหาเมื่อกันยาห้าสาม ประมาณ5้าสามนะครับประมาณห้าสามซึ่งหลังจากนั้นก็ดีมาโดยตลอดครับถ่ายเป็นปกติถ่ายปกติไม่มีลิสีดงลิสีดวงเดี๋ยวนี้ดีหมดเลยครับไม่ได้นานแล้วเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายถ่ายดีด้วยเช้าผมกินสองเม็ดก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะหรือชั่วโมงหนึ่งยิ่งดีนะครับทานสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ทามน้ําตามอแล้วก็เราไปกินรับทานอาหารเช้าก็ทานได้ปกติซึ่งก็ยังลาบก้อย ทานได้ดุกดุดเอ็ดดิบดิบสุกๆก็ยังยังทานอยิ่ยังทานอยู่ครับเดี๋ยวแต่ถ่ายดีขึ้นถ่ายดีขึ้นเป็นปกติดีครับถ่ายออกมาเหมือนกล้วยหอมเลยทุกวันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะป๊อกที่ละก้อนเหมือนลูกกระสุนอ่ะบอกเป็นขี้กบสมัยก่อนใช่ไหมจำได้จำได้ปีห้าสามบอกว่าบอกว่าเป็นเม็ดเม็ดเลยครับครับออตอนนี้เป็นกล้วยหอมเลยออกมารูดเดียวเลยแต่ถ้ามันจะเหม็นนะ ไม่เห็นครับดีครับเสร็จแล้วมากล้ามเนื้อหัวใจนี่มันมาได้ยังไงอ่ะกล้ามในหัวใจไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ล่าสุดนี่ผมก็ไปตรวจเขาบอกว่าว่าคุณไม่ได้ทานเหล้าไม่ได้กินอะไรคุณทําไมเป็นไม่อวันั้นผมเจ็บหน้าอกแล้วก็ลาวไปข้างหลังเลยนะครับผมเดินออกจากบริษัทไปเนี่ยผมให้ยามนี่นวดให้เคาะให้ขับรถต้องแวะปั๊มอีกให้เพื่อนนวดให้อีก วันนั้นก็รู้สึกว่าทานบีมเราเข้าไปสองเม็ดแล้วก็นอนลุกขึ้นมาผมไปอึห้องน้ําแล้วก็ออกมาก็มาทานบีมด้วยแล้วก็น้ําด้วยแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นพอทักพักหนึ่งมันแน่นเลยอาการแน่นมากเลยแล,แล้วก็รีบไปหาโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลโนพรัตใกล้หน่อยนะครับวันนั้นหัวใจถ้าคุณบทรงมาชา้ากว่านี้หัวใจ ห้าสิบห้าสิบนะคุณวุสทรงตาย oh. แน่ๆครับผมเพราะ oh. แน่นแม่นแน่แนขึ้นมาตรงนี้แล้วครับแต่มันยังไม่ขึ้นหัวมันขึ้นอยู่ตรงแถวนมลาวนมแถวหน้า,<บ>าอ,อกช่วงอกนั่นเองช่วงอกครับอ uh. พอเขาไปพอนั้นผมไปทั้งวันเลยวันไปถต่แปดโมงเขาก็ไปตรวจเข้าห้องเอ็กซเรย์ผมเข้าห้อง H ate, เอ็กซเรย์ออกมาเขาว่าเป็นหัวใจกล้ามเนื้อ หวัวใจตายเขียบทันนะครับออพอสักพักหนึ่งพอนอนอยู่สักพักอาทิตย์หนึ่งอะ่ะห้องไอซผมใส่ไม่รู้ใส่อะไรบ้างทุกอย่างอะ่ะรู้สึกขึ้นมาใส่ทุกอย่างเลยรตรงนี้ตรงนี้จิ้มจิ้มตรงจมงูกว่างหงหายใจก็ไม่ไม่ออกเลยอะ่ะแน่นครับเขาก็เลยวางวันนั้นเขาก็หน้านอนอยู่พักอาทิตย์หนึ่งอะ่ะไอซูอยู่หมอเขาว่าต้องฉีดยาละลายริมเลือดนะคุณบุญทรง ห้าสิบห้าสิบนะอ่ะบอกญาตินะมาเซ็นนะอืมไม่ไม่แน่บางบางคนตายตายคาเข็มเลยเขาบอกอย่างนี้เลยนะ,ะแต่เรามีบีมญาติญาติผมเนี่ยพกบีมไปด้วยแฟนผมก็พกบีมไปให้ผมทานผมก็ทานอยู่ตอน<า>อยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยครับทานเชา้ชาเช้าสองกับวันสองผมใส่กระเป๋าไว้ผมก็ทานครับทานพวกคู่กับยาหมอครับทานพวกคู่กับยาหมอ แล้วสุดท้ายผลเป็นยังไงครับผลสุดท้ายเขาบอกว่าต้องฉีดยาลา,ลายลิ้มเลือดแต่มันเป็นกระปุกสี่เหลี่ยมนะอคุณหมอว่าถ้ามีอาการอะไรบอกนะแต่เขาก็ฉีดได้ประมาณสองซีซีผมก็มีอาการแน่นท้องคลื่นไส้เขาก็เลยถอดออกเลยเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อผมอย่างเงี้ยก็เลยหยุดที่นี่ก็เลยเขาบอกว่าต้องฉีดยาลา,ลายริ้มเลือดแต่อยู่ตรงนี้ เครื่องมือไม่พร้อมนะครับทรงส่งผมไปที่โรงพยาบาลในแจ้งวัฒนาโรงพยาบาลพระมงกุฎอะมกุฎวัฒนะครับไปนอนอ,อยู่นั้นสักอาทิตย์หนึ่งครับก็ไปผ่าตัดบางบอลลูนแล้วครับบางบอลูนเข้าไปทําบอลลูนครับทําบอลลูนแล้วอพักฟื้นอยู่ประมาณวันเดียวอะเสร็จแล้วก็พักพื้นอยู่วันเดียวหมอว่าไปพักผ่อนที่บ้านนะแล้วก็ไปกินยาตามที่หมอนัดอืมผมก็เลย าพักพื้นที่บ้านก็อาการก็เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นไม่เหนื่อยไม่เพียผมก็ทานบีมพวกคู่กันกับยาหมอทุกวันนะครับผมก็ทานของอันนี้ก่อนบีมก่อนครับบางครั้งผมก็ทานบีมก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทานยาหมองตามตามสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันจะมียาก่อนอาหารย่อนของของเรานี้มันทานก่อนอาหารได้ ท้องว่างใช่ไหมครับมันจะไม่มีการไปตีกันกับยาที่คุณหมอใช้ในการรักษาอไม่ตีแน่ๆเพราะว่าวิมไม่ได้ไปมีผลต่อโรคโดยตรงวิมไปปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันนะะแต่ยาแผนปัจจุบันยาของหมอเนี่ยมันไปมีผลที่โรคโดยตรงอยังไงก็คงต้องทานยาหมอต่อต่อเนื่องไปอันนี้ต้องทานยาหมอต่อยาหยุดนะฮะจนกว่าหมอจะบอกว่ายังไงแล้วค่อยว่าตามหมอครับ แต่วันนี้โลกต้นเหตุต้นเหตุของอะไรกล้ามเนื้อก็คือมันเกิดการขาดเลือดนะคะก็แสดงว่ามีหลอดเลือดอันใดอันหนึ่งตีบตันซึ่งเส้นเลือดตรงนั้นไปตรงไหนใช่ไหมคะกล้ามเนื้อตรงนั้นไม่ได้รับเลือดมันก็มันก็ตายตายเฉียบพลันได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือวิธีการในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สําคัญ ครับนะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานบิมเป็นประจำก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ระดับของเลือดในการไหลเวียนมันดีขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ใช้ใช้สีเขียวใช้สีเขียวกับน้วันละวันละวันละสองครับวันละสองวันละสองวันละสองวันชโอ้วันละหกนะอ๋อทานวันละหกเลยเหรอฮะผมว่าลองเปลี่ยนเป็นสีสีฟ้านะฮะ เอาชาสีเขียวสามสีผ้าสามเพื่อจะลดระดับไขมันในในเลือดในเลือดด้วยก็มีไขมันในเส้นเลือดอยู่ครับแสดงคอเลสเตอรอลสูงล่าล่าสุดเนียผมไปเรียนพฤชจีการเนี่ยผมไปวัดคื้นหัวใจที่เป็นรอยต่อหมอเขาก็สายสายให้ผมดูว่าตรงรอยต่อคุณผู้ดส่งยังไม่กระจายเท่าไหร่นะมันยัง จบเป็นก้อนอยู่อืมครับครับลองลองดูฮะก่อนก่อนจะเปลี่ยนเนี่นะลองไปวัดสองนี่นะดูเราเปลี่ยนสักสองอาทิตย์แล้วสามอาทิตย์แล้วเราไปวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยับอาจารย์ผมไปตรวจแล้วครับเขาก็เอาเลือดผมออกไปตรวจแล้วเขาว่าที่ว่าเป็นโรคตับดีซ่านอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหมอไม่มีแล้วฮะแล้วก็เลือดก็ดีแล้วครับดีดีทุกอย่าง ตอนนี้ดีทุกอย่างแล้วครับดีทุกอย่างทั้งนั้นยังไม่ต้องไปเปลี่ยนเรือกดีความดันก็ดีแล้วแต่ก่อนความดันผมที่เป็นโรคหัวใจที่ว่าผมรีบเข้าไปโรงพยาบาลร้อยเก้าสิบกว่าครับคุณหมอว่าเคยตรวจบ้างไม่เคยเช็คล่างกายผมไม่เคยไปเช็คล่างกายเพราะว่าผมกลัวเข็มกลัวยานี่แหละทานยายากไงอความกลัวเนี่แหละนะฮะทาให้เราเนี่ยไม่ได้ดูแลสุขภาพกันนะครับตยังมันปวดแล้วละนะตอนนี้ อย่าไปกลัวนะฮะอย่างฤทธฤทธิ์ดวงเนี่มันมันมันเป็นเยอะวันนั้นคุณหมอผมอาจารย์ผมไปหาหมอผมไม่อยากไปหรอกผมกลัวเขาตรวจเพราะว่าเราไปเอาตูดให้เขาดูไงไม่ต้องอายให้หมอให้หมอคุณตัวคุณหมอผู้หญิงตรวจด้วยนะก็ไม่ต้องอายโอ้ยผมล้วสุดท้ายเป็นยังไงต้องตรวจไหมก็ให้ต้องให้เขาตรวจแล้วครับเหมอหมอว่าถ้าถ้าเป็นน้อง ต้องตัดนะคุณมณทองต้องผ่าตัดนะยิ่งอายเข้าไปใหญ่เลยโอ้ผมบอกว่าไม่เอาไว้ก่อนคุณหมอผมทานยาทานสมุนไพรทุกวันนี้ไม่ได้ไปหาหมอนานแล้วครับไม่เยี่ยมพวกแอนตั้ซินพวกยากระสายเส้นก็ไไปได้ทานแล้วครับต้องเริ่มจากท้่ทานวันนี้มาไม่ได้ทานเลยต้องหมั่นดูแลง่ายมากๆตัวสุขภาพเป็นประจำนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับั้งรับท่านครับ